เด็กดีเลย อ่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อุ้ย
ใกล้แล้วใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้ว
คือ
อีกนิดเดียว
อยากบอกว่าเราไม่ได้เจอน้องๆมานานอะไรอะครับ
ตั้งแต่เกาะเต่าอ่ะ
ตั้งแต่ก่อน
ตั้งแต่ก่อนต่อ
เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหมคะ
เสียงมันอาจจะดัง
ทุกคนได้ยินหรือเปล่าพอดีอยู่ในร้านก็เสียงจะดังนิดนึงนะคะมีเสียงเพลงด้วย นี่อาอูเขียนว่า
อาอู
คิดถึงหลานๆจากอาอูสวัสดี
อาอูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เมื่อไหร่อาอูจะมา
อูสวัสดี อาอู say hi นะคะ นี่ พี่เป็กก็ใกล้เสร็จแล้ว ครั้งนี้ก็อาจจะตัดสั้นนิดนึงสั้นกว่าปกตินะคะ หล่อๆเลยดูสิ หล่อมากขนาดไม่ได้เป่าผมนะเนี่ย อือหือ ไหนแจก mini heart ให้พี่นุชหน่อย
ปิ้ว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 
ปิ้ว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 
เอออะ
เออ ไม่มาตะกี้บอกว่าสั้นมากสั้นกว่าปกตินี่คือออกผมเลย
เดี๋ยวนินพาชม เดี๋ยวนินพาชม บรรยากาศระหว่างพี่เป็กตัดผมนะคะก็คือวันนี้แนนก็เป็นคนตัดให้นะ
ใช่ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ใช่ วันนี้ก็ สระผมเรียบร้อยแล้วตัดเนาะนี่
เป็นไงหล่อขึ้น10 เท่าโอ้โห
เฮ้ย
ใช่
ไม่คิดเลยอ่ะ
คือนีน่ะ request ทรงนี้เพราะนินชอบพี่เป็กตัดทรงนี้
ความยาวโอเคไหมเป็กกี้
นี่ว่าความยาวประมาณนี้
ได้เลย
ได้เลยเนาะพอแล้วนะ
หล่อเลย นี้เดี๋ยวเราไปสระอีกรอบนึง
ไม่เดี๋ยวเป่าก่อนเป่าดูทรงก่อน
อ๋อเหรอโอเค ใครอยากตัดผมก็มาที่ร้านได้นะคะ ใช่แล้วทรงวงเล็บทรงวงเล็บกลับมาแล้วค่ะ น้องสาว request ทรงนี้เพราะน้องสาวชอบ โอ้ตอนนี้คนดูเกือบ 1,000 คนแล้วนะ ชอบไหม ชอบปะแกดูเด็กลงเลยพี่เป๊ก
จริง
จริงเหรอ
พูดจริง
ตัดแค่นิดเดียวเอง
ทรงนี้แล้วดูเด็กลงเลยอ่ะ
เหี้ย
วันนี้วันเกิดแม่นี่นะคะ
ใช่
แม่
ใช่วันเกิดแม่นี
Happy birthday นะ
นี่ไลฟ์อยู่ของพี่เป๊ก
ไอ้จริงปะเนี่ย
แฮป จริง
ใน IG เหรอ
IG พี่เป๊กบอกให้ไลฟ์คนดู900กว่าคน Happy birthday มัมมี่
ขอบคุณค่ะ
วันนี้พี่เป๊กก็เลยมาเจอแม่ด้วยนะคะ
แต่มาไม่ทันเป่าเค้กนะครับ
แต่มาไม่ทันเป่าเค้ก ไม่เป็นไร
อ๋อเมื่อกี้ พี่เนม
หล่อมากเห็นไหมเนี่ยพอมีหน้ามาปิดผมอย่างเงี้ยคือมันแบบ
เออเอาลงก็ดีเนาะ
เดี๋ยวเซตให้ใหม่ได้ไหม
ใช่หน้าเด็กมาก ทุกคนโหวตไหม ทรงนี้โหวตไหม
เอาอย่างนี้อย่างนี้เอาลงแบบนี้
ใช่จริงๆ
ได้
หรือว่า
อ่ะนิน มันเซตได้หลายแบบ
หรือว่าเอาแค่นี้
เอาตามช่างเลยครับให้เปลี่ยนบ้างก็ได้
โชว์หน้าผากมาเยอะแล้ว ทรงใหม่รับซัมเมอร์นะคะ รับสงกรานต์
สงกรานต์ไปไหนกันดีอ่ะ
ใช่ไปไหนดี ใครอยากเห็นพี่เป๊กไปเที่ยวไหน
ไปไหน
พิมพ์มาได้นะ
สงกรานต์เหรอ สงกรานต์ไปทะเลอีกแล้ว
เนี่ย
ใช่ทรงเนี้ยดูเด็กมาก หล่อเนาะทรงเนี้ย
อืม
ในที่สุดยอมตัดผมแล้วดีใจมาก นี่ให้ดูใกล้ๆ ไม่ใกล้มากเพไม่ใกล้มาก
เดี๋ยวเห็นอะไรบางอย่าง
Really?
เออ รอรอรอ มีน้ำเข้าหูหรือเปล่า
งามก็หูเหรอ Sorry.
Sorry
ไหนพี่เป๊ก say hi คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่หน่อย ตอนนี้คนดูเกือบ1,000 คนแล้วค่ะ เดี๋ยวรอดูพี่ เป๊กนะใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วเอาความหนาเอาอย่างนี้ละ
ดูเด็กมาก ทายกันดีกว่าว่าพี่เป๊กปีนี้กี่ขวบแล้ว
กี่ขวดเนาะ
<laughs> กี่ขวด
เฮ้ยทำไมมันละมุนจังเลยอ่ะ
ใช่ นี่นี่ นี่นะ หล่อมาก เนี่ยแหละ ทรงวงเล็บ เขาเรียกว่าทรงวงเล็บ ทรงเนี้ยมันจะเป็นวงเล็บอย่างนี้
วงเล็บปิด
ถูก เนี่ยแหละวงเล็บ เปิดวงเล็บปิด
นี่
เออ <laughs> ถูก หล่อหล่อจริงแก ไม่เจ้าจี้เชื่อฉัน
Energy Energy Energy
ไลฟ์อยู่ปะ
ไลฟ์อยู่
ถามอะไรหน่อยได้ไหม
คนดู 1,000 แล้ว ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่เข้ามาดูพี่เป๊ก ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
จริงๆก็ไปกินข้าวดีกว่าแนะนำร้านอาหารหน่อย แถวร้านเราเนี่ย
ใช่
ร้านอยู่ตรงไหนนะ
มีพี่นุชคนไหนอะไรนะ ให้แนะนำร้านแถวนี้เหรอ
ร้านเราอยู่ไหนนะ
อ๋อ ก็ถ้าใครอยากจะมาตัดผมนะคะ กับน้องแนนนะ ที่ตัดให้พี่เป๊กนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ ที่ Ashka Hair Studio นะคะ ติด BTS เลยอุดมสุขนะ ถ้าสมมติขับรถมาก็มีที่จอด ใช่ไหมแกช่วยโปรโมทร้านน้องสิ
ก็คืออยู่ในbuilding อะไรนะ
66 Tower ที่อุดมสุข
66
เดินทางมาง่ายมากเลยแก
จากรถไฟฟ้าก็บูส มี
ตอนนี้แกหล่อมากจริงๆพี่เป๊ก แกน่าจะตัดมาแล้วนะ ไม่เป็นไรตัดตอนนี้ก็แกหล่อมาจริง
คือตั้งแต่แนนเปิดร้าน
ยังไม่ได้มาเลย
เหมือนเด็ก
มาแล้วมาทุกมา
เอามาแล้วแต่ไม่ได้ตัด
มาแล้ว
บ่อยๆแต่ว่า
แต่ไม่ได้ตัด
ยังไม่ได้ตัดผม
นี่มีคนถามว่าอยากดัดผมกับแนนมีส่วนลดให้พี่นุชไหม
มีสิ
จริงๆถ้าพี่นุชมาก็เดี๋ยวอาจ
ช่างคนอื่นจะได้ส่วนลด
ใช่คือ
จะมีโปรทุกปีเอ้ยทุกเดือน
เรามีโปรโมชั่นทุกเดือนนะคะ สามารถไปติดตามกันที่ IG Ashka เพจยุคไหนละจ๊ะ
เพจเป็ก เพจเป็กผลิต
อ๋อไปเพจผลิตเพจผลิตก็ติดตามได้เสมอค่ะ นี่หล่อมาก
เธอ
ฮะ
ฉันขอ เกาจักรแลได้ปะ
อ๋อ พี่เป๊กขอเกาจักรแล
ไม่เอาคันมากเลย
งงนิดนึง พอแกไม่อาบน้ำ
อุ้ย
จักรแลแกหลุดออกมาเหรอ
จักรเลิหลุด นี่ต้อง add ไลน์ยังไงนะ ถ้าจะจองคิวอ่ะ
อ้าว
จองคิวสามารถ add ไลน์ add มาได้เลยนะคะ @ashka hair studio นี่
ช่างคนอื่นก็มีนะไม่ใช่มีแค่
ใช่มีช่างหลายคนนะแบบนอกจากแนนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีกี่คนเหรอครับ
สามารถทำสีตัดผม ดัดผมมาทำทรีทเมนต์ก็ได้ เผลอๆทำเดี๋ยวอาจจะมาทำอาจจะเจอพี่เป็ก เพราะว่าหลังจากนี้นี่จะบังคับให้พี่เป็ก มาทำผมบ่อยๆ จะได้หล่อๆนะ
มีใครอยากให้เป๊กเปลี่ยนสีผมบ้างไหม
โอ้
มีตอนนึงแกอยากทำผมสีบลอนด์นี่ใช่ปะ
ใช่
ก็จะเป็นหนุ่มญี่ปุ่น
ส่งแอช
อ่ะ แป๊บนึงนะ ขออภัยเสียงเป่าผมนะคะ
เนาะ
พี่เป็กคิดถึงพี่นุชทุกคนเลยนะ พี่เป็กเป็นคนอยากไลฟ์ แต่วันนี้นี่เลยมา ช่วยเป็นพิธีกร
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
ฉันเหรอ ขอบคุณพี่นุชด้วย
ที่ protect เรา
โอ้ ได้ยินไหม พี่เป็กบอกว่าขอบคุณที่ protect หรือปกป้องพี่เป็กนะคะ พี่เป็กได้กำลังใจดีๆจากทุกคนมากๆเลย เป็นเด็กน้อยแล้วนะเนี่ย เด็กชายผลิตโชค
เออ
หล่อมาก
ในที่สุด
เออ สดใส ฉันโหวตทรงนี้ทรงวงเล็บถูกต้อง
น้ำตาลื่นเลย
ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เก็บดีเทลเล็กน้อยนะ
แต่ต้องล้างผมหนึ่งรอบเพราะเศษผม
ไม่ร้านได้ไหม
ไม่ล้างเหรองั้นเป่า
เกลียดเนาะ
ขี้เกียจเหรอ
อืม
ก็เป่าเอานะเอาผ้าออกก่อน
นี่ วันนี้พี่เป็กก็คือแต่งตัว
เซ็ตผมปะใช่ปะเซ็ตผมใช่ปะ
เลิศเกิน เซ็ตผมหน่อยดิ
จะเสร็จ
ขอเป่า
นี่ลายเสือกำลังมานะ เขาก็ไม่ตกเทรนด์ ฉันว่าเอาแบบ ปกปกนิดนึงอ่ะน่ารัก
เอาลงเหรอ
หมายถึ งไม่ลงหมดแต่ว่าทุกคนคิดว่าไงแบบว่า
ขึ้นนิดเดียวแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ขึ้นนิดเดียวใช่แล้วก็เป็นวงเล็บ
โอเคเดี๋ยวขอใส่ product แป๊บ
ทรงวงเล็บต้องมา
Product ห้ามติดนะครับ
เดี๋ยวจะใส่นี่นะคะ
คนดูตอนนี้ 1,200 แล้ว
Sea Salt Spray นะคะ
ครับผม
ชอบกางเกงพี่เป็กไหม ลายเสือ
อืม
เอาอะไร
ชอบคุกกี้ที่นี่มากกว่า
นินทำเอง
นี่ทำเองเหรอ
นินทำเองกับแม่
กินจะกิน IG มาแล้วมันปักหมุดได้
ไม่ได้
ปักหมุดไม่ได้
เดี๋ยวนะถ้าสมมติว่าใครอยากมาตัดผมที่ร้านนะคะเดี๋ยวนินเขียนชื่อร้านให้อีกทีหนึ่งนะคะแอชกา ทำยังไงอ่ะ ได้ปะ
อันนี้ไม่ได้เรียกว่าไลฟ์นะครับเรียกว่าโฆษณา
แอชกา ไม่ได้ เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบ มันแท็กร้านไม่ได้เนาะ ปักหมุดเนาะ
ฉันก็ไม่รู้เลย
ในคนนี้ก็ เห็น ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
รักกันนะ
อืม จะบอกว่าเป็นลูกค้าที่ตัดผมแบบ
ทำให้เนยโม สดใสขึ้นมาได้
เป็นลูกค้าที่ขี้อ้อนมาก
เอ้า
โอ้ ดูดู รักน้องรักน้องรักน้อง อร่อยปะ
อร่อยได้
ฉันทำกับแม่ ใกล้เสร็จแล้ว นี่ให้ดูด้านหลังนะคะ
ขอสูตรหน่อย
เดี๋ยวฉันทำให้แกกินอีกที่บ้านได้ นี่ทุกคนทรงวงเล็บการกลับมาของทรงวงเล็บ
อืมรอรอรอ
มันใช่คนเดียวเหรอที่เดินเข้ามาปะ
เหมือนจะเป็นคนละคนเลย
หรือว่าอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวฉันไปอยู่ฝั่งนี้ฝากถือแบบนึง ถูกถูกถือเอง <laughs> ถูก เออ ให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ แล้วก็แต่งแบบว่าเรียบหรูนะ
โอ้
เป็นกันเองมาใครมาทำผมก็นั่งได้สบายๆเลยค่ะ
ว้าว มีวาว
นี่ ชอบไหม ตรงนี้มันถูกต้อง
ขอโทษนะทำคุกกี้หก
ไม่เป็นไร โอ้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์กันเยอะมากเลย พี่เป็กก็ขอบคุณกำลังใจจากพี่ๆนุชทุกคนด้วยนะคะ ใช่ไหมแก
ใช่ครับก็คือ
ห้ามร้องไห้นะ <laughs> เดี๋ยวซึ้งเดี๋ยวซึ้ง
อยากพูดน้อยจัง ขอบคุณที่ช่วย protect
พี่เป็กบอกว่าขอบคุณนะที่ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ช่วยแบบว่าปกป้องพี่เป็ก เป็นกำลังใจที่ดีให้พี่เป็กนะคะ ดีมากทรงนี้หล่อ แต่ฉันว่ามันต้องลงแบบข้างหน้านี้ไหม
คืออาจจะไป อีเวนต์แน่เลยอ่ะ
เออเหมือนออกอีเวนต์ ได้เลยถ้าใครอยากมาตัดผมสามารถ request นั่งที่เดียวกับพี่เป็กได้เลยนะคะ ฮะเกิดอะไรขึ้น
ร้องไห้
ร้องไห้ ว้ายพี่เกียร์ร้องไห้
ไอ้ทีมตรงนี้ก็มีนะคุณอยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไรร้องไห้นี่ไม่ได้เสียใจนะคะดีใจเนาะ ใช่ปะ ไม่ต้องร้อง หมายถึงร้องมีความสุขเนาะมีแฟนคลับที่ดี แฟนคลับพี่พี่พิมพ์มาบอกว่าพี่นุชบอกว่าออกงานเมื่อไหร่พร้อมไปทุกคนจะไปให้กำลังใจ นุชทุกคนอยู่ที่นี่ขอบคุณนะคะ โอเค ใกล้เสร็จแล้ว
นี่กูรู้มาว่า
ใครเอ่ยร้องไห้ไปกินคุกกี้ไปมีเหรอในโลกนี้
คือเราไม่ได้เฟซ ไม่ได้ไลฟ์นานมากแล้ว
ไม่ได้ไลฟ์นานมากใช่ เดี๋ยวไว้พี่เป็กจะมาไลฟ์บ่อยๆนะคะให้ทุกคนหายคิดถึงนะ นี่ใกล้เสร็จแล้ว มีคนพิมพ์มาบอกว่าหล่อที่สุดใน3โลก โลกไหนบ้างเอ่ย <laughs> นี่ใกล้จะเสร็จแล้ว
เฮ้ย
นี่นินถ่ายในกล้องนี้ด้วยกล้องนี้ก็หล่อมาก นี่เดี๋ยวรอชมเบื้องหลังกันนะคะ ฮะ เปิดเลยนะ พิมพ์มา <coughs> โอ้คนดูเพิ่มขึ้นแล้ว 1,200 กว่าแล้วพี่เป๊
ครับ
กส่ง mini heart หน่อยบ๊ายบาย
ปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้ว
ปิ้ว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 
นี่คนบอกให้ไลฟ์บ่อยๆนะ พี่นุชบอกว่าพี่นุชจะปกป้องเฮียเองไม่ต้องกลัว
ว้าว
ขอบคุณนะคะมีคนพิมพ์มาบอกว่าพร้อมเจอกันที่ร้านหมูกระทะ
หล่อยัง
เป็นไงชอบไหม
ชอบมาก
ใช่ มีคนพี่บอกว่าพี่เป๊กผิวดีมาก นีนรับประกันผิวดีมาก แบบงง
จริง
เหมือนพระเจ้าเข้าข้างเกินไป บางทีไม่อาบน้ำไม่ล้างหน้าผิวก็ดี แปลกๆ
ถามว่าเมื่อเช้า
เมื่อเช้าอาบมาไหม
ไม่ได้
ไม่อาบนะ แต่แต่งตัวเต็มมากค่ะ เดี๋ยว
คือนีนโทรมาปุ๊บใส่แกงกับใส่แกงกับ
รอพี่เป๊กยืน นี่
ใส่หมวกเลย
เดี๋ยวให้ดูนะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวเราไปดู before and after ได้ที่ไหน
ไปดู
ที่เพจร้านได้เลยค่ะ
ถ้าใครสนใจอยากมาทำสีผมนะคะ โปรโมชั่นมีนะ เดือนหน้าลด 10% นะคะ กับช่างสไตลิสต์ หรือถ้าอยากจะมาตัดผมก็ได้กับแนนก็ตัดได้นะ สามารถ request ที่นั่งที่เดี๋ยวพี่เป็กได้เลยค่ะ <laughs> พี่เป็กทำท่าที่นินชอบให้เป็กทำหน่อย ผิวอิ่มน้ำอ่ะ เออ
นะ
โอเค
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วอะ
ว้าว
ไหนไปยืนตรงที่แสงดีๆ เดี๋ยวถ่าย total look ให้ทุกคนดู เพราะวันนี้พี่เป๊กตัดผมเสร็จเรียบร้อย
ตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องเครื่องมาหรอก
ลดเสียงเพลงให้นิดนึงได้ปะ
อยากออก เล่นกับกล้อง
อ๋อได้ได้ได้พี่เป๊กเล่นกับกล้องหน่อยนี่ วันนี้นี่ก็มีถ่ายแบบว่า ของร้านนะคะ มันโฟกัสไหมเอ่ย
แล้วก็เอามือปิดกล้อง
ตายตายตาย
เอามือแบบ
นี่ช่วยงานน้องเนาะ ถูกต้องถ่ายคอนเทนต์ไปค่ะ เอาละพอแล้วแกนานเกิน <laughs> เออ เก๊กหล่อๆถูก โอเค อ่ะ
นะ
เดี๋ยวเราไปยืนดีๆ
เมื่อกี้
อ่ะ พี่เป๊กมายืนตรงนี้ก็ได้
ขอโทษนะครับที่อ้วน
ไม่อ้วน ไม่อ้วนค่ะนี่รับประกันนี่ ดู total look วันนี้นะ ปีนี้ไล่เสือมา ร้านชื่ออะไรเหรอคะ ร้านชื่อ Ashka Hair Studio นะคะ เดี๋ยวนินเขียนให้อีกทีนะคะ อยู่อุดมสุขค่ะ เป็นร้านของครอบครัวเราเองนะคะ นี่ค่ะ ตากล้องนะ ต้องช่วยน้องทำมาหากินนะจ๊ะ ถูกถูกหล่อมาก ทรงนี้ทุกคนว่ายังไงบ้าง โหวตไหม ทำทรงพระเอกจีนมานานเปลี่ยนบ้าง <laughs> คือนินแซวพี่แป๊กทุกครั้งว่า
พระเอกจีน
ตาแบบว่า ตาเจ็บแล้วมั้งเนี่ย ผมแทงตลอดนี่
เจ้าของ
หล่อจริงอะไรจริง เออ อันนี้ทรงวงเล็บนะคะ ใครอยากตัด สามารถบอกได้เลยว่า ตัดผมทรงพี่เป๊กทรงวงเล็บนะคะ
แบบอ่อนโยนอ่อนโยน อารมณ์แบบอ่อนโยน
อ่อนโยนอ่อนโยน
<laughs> อารมณ์รักสัตว์ งงงง
ผมวงเล็บ
เฮ้ยแก
เกินไปแล้วนึง
เออฉันว่ามัน volume หนักไปนิดนึง ให้มันลงมาหน่อยให้แบบ
ไอ้ตัวอะไรไม่ต้อง
แฟชั่นของพี่เป๊กวันนี้นะคะ ก็จะมาในธีมแบบ สี earth tone นะ พร้อมกับกางเกงลายเสือ กระเป๋าจิ๋วของเขา ที่บ้านมีประมาณ 1,000 ใบ หล่อมากทุกคนชมว่าคนหล่อเฮียหล่อ หล่อจริงหล่อจริง อ่ะ เหมือนมาถ่ายแบบเลยอะ นี่นะคะ ให้ชมเบื้องหลังนะ การถ่ายรูป จะเอาไปลงในเพจร้าน ดี
ชอบด้านนี้ชอบด้านนี้จะดีที่สุด
มาถ่ายแบบ
แกจะชอบด้านนี้ใช่ไหม
ใช่ ว้าว
ว้าว จับใบไม้
ว้าว
ว้าว
กระท่อมหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ใบกระท่อมค่ะ
กระท่อมไม่ใช่หรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าใช่จะเดือดแล้วนะครับ
<laughs> นี่ มาทำผมที่นี่ได้นะ เผลอๆบางวัน เดี๋ยววันไหนพี่เป็กว่างให้มาเป็นเด็กเสิร์ฟน้ำที่ร้าน
ย่อมได้
<laughs> ย่อมได้ โอเค เลิศ
วันนี้ใครจะทำไก่อบ ถูกมากเลยครับ
ไหนขอแบบเหมือนถ่ายแบบถ่ายปกนิตยสาร ถูก อ่ะ ไหนดูรูป
พันแสนตอนนั้นพันแสน
ถือให้พี่แป๊บนึงพี่จะเอาหมวกแป๊บนึง อ้วนหรอไม่
ต้องเอาหน้าลงหน่อยนะ
มีบาวไหมครับมีบาวไหม
ถ้าประมาณนี้ได้
แต่ใช่ต้องแบบโคสับมัน
เดี๋ยวเราไปเหมยอีกทีนึงได้ปะเหมยตัวอะ ใช่
อ่า นี่ อันนี้คือเล็บที่นินให้แนนวันนี้นะคะ ว่าอยากให้พี่เป๊กตัดทรงนี้ นี่ พอเป็นไปได้ไหม
เหมือนพี่เฟก
พอเป็นไปได้อยู่นะ
โค้งอ่ะ ใช่มันโค้งให้เลย
หมายถึงคนผมเขายกเองอะเหรอ
ใช่ผมพี่เป๊กคือโค้งอ่ะ
นี่ไง ถูกมากอันเนี้ย นี่ไปเห็นมาในทวิตเตอร์นะคะ ที่พี่นุชลง
เหมือนนี้ เหมือนนี้อะ
เอ้ย <laughs>
ได้ตัดได้สักที
ช่างแน่เรื่องแบบ
แกพี่เป๊กดู นี่ลองถือ
เหมือนไหมเออไม่
เหมือนไหม ตอนนั้นก็หล่อ ตอนนี้หล่อยิ่งกว่าอีก นี่ <laughs> นี่โอ้ยคนดู
ชมบ่อย
1,300 คนแล้ว ขอบคุณนะคะ นี่
ก็
พี่เป๊กมีอะไรอยากบอกพี่นุช พี่ๆแฟนคลับบ้างไหม
ครับผมก็ อยากจะบอกว่า ก็ขอบคุณมากมากครับสำหรับทุกอย่างนะแล้วก็คิ ทุกคนมากนะครับแล้วไว้ มีอีเวนต์มีโอกาสจะได้
โอ้ยไม่เอา ได้ยินไหมที่พี่เป๊กพูดเดี๋ยวนี้พูดให้ฟังอีกรอบพี่เป๊กก็โอ้ยอย่าร้องไห้ แกไปเอาทิชชู่พี่เป๊กเขาก็บอกว่าขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับกำลังใจ
แล้วก็ ฝากที่นี่ด้วยเนาะ
เดี๋ยวไว้พี่เป๊กไปอีเวนต์มีอีเวนต์ครั้งหน้า
ตัว
ก็มาเจอกันได้นะคะ นี่ตัดผมใหม่แล้วมาดูทรงผมใหม่พี่เป๊กตอนนี้แบบว่าหล่อสไตล์เกาหลีแล้วนะ นี่ โอเค
เดี๋ยวนี้ไปหาอะไรทานก่อนนะ
เออหิวแล้ว
ได้งั้นเดี๋ยวให้พี่เป๊กไปหาอะไรกินก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่เข้ามาเจอกัน บ๊ายบาย ไหน mini heart ดิ
mini heart อีกที
บิวบิวบิว
ถูก โอเค แกกดปิดไงเหรอ ฉันไม่เคยทำ <laughs> ฉันไม่เคยไลฟ์มาก่อน
อะไรล่ะ
อ่ะ
กดไม่เป็นเหมือนกัน
แกฉันรู้แล้ว เดี๋ยวนะ ทุกคนมันกดปิดยัง